เบนซ์ CLS250 W218 เปลี่ยนโช๊คอัพคู่หลัง ไป โช้คหลังครับ เปลี่ยนโช้คหลังกัน ก็เริ่มต้นที่ถอดกิ๊บพลาสติกสี่มุมเลยครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็จะมาถอดน็อตตัวนี้ น็อตหลังจากที่เราถอดออกมา จะให้อิสระในตัวนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้ว มันจะอิสระอย่างนี้ แล้วเราค่อยไปถอดน็อตข้างบน เพื่อจะเอาโช้คลงมาแล้วเปลี่ยน ข้างขวาก็เหมือนกันนะ ถอดเหมือนกัน ถอดน็อตตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ยกโช้คขึ้นเอาออกมาให้อิสระ น็อตตัวบนจะอยู่ที่ฝากระโปรงท้ายนะ เดี๋ยวเราเอารถลงมาไปถอดดูครับ หัวโช้คด้านท้ายรถที่อยู่ฝากระโปรงท้าย แกะนี่ออกมา นี่เราจะเจอน็อตสองตัว ทำการถอดน็อตนี้ แล้วก็ลงไปข้างล่างเพื่อดึงโช้คลงไป นี่ครับน็อตเบอร์ 13 สองตัวนั้น น็อตหัวโช้ค ข้างซ้ายก็เหมือนกันครับน็อตเบอร์ 13 ถอดสองตัว พอรถขึ้นแล้วก็ดึงเลยครับ ซ้ายก็เหมือนกันครับ ถอดน็อตแล้วก็ดึงได้เลยครับ นี่ครับเราได้ทำการจับยัดเข้าไปแล้วโช้คใหม่ครับ หลังจากที่เสียบตัวล่าง ยึดตัวล่างขึ้นไปแล้ว เรามาใส่ข้างบนต่อ
นี่เลย หัวโผล่ขึ้นมาละ แล้วก็ขันเบอร์ 13 สองตัว
ประกอบเรียบร้อยครับ ด้านบน เดี๋ยวเราไปใส่ด้านล่างกันต่อนะครับ แล้วก็มาย้ำน็อตทั้งสองข้างครับหลังจากที่เราประกอบด้านบนเสร็จแล้ว ตอนสุดท้ายก็ประกอบฝาครอบปีกนก ใส่ฝาครอบปีกนก เดี๋ยวทำก็จบ และเราทำการใส่ล้อให้เรียบร้อย โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม